มทุกท่าน สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการหมอปี้ทีวีกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาพาทุกคนมาซิ่งกันนะฮะ เอาพี่เเราคนแรก พาทุกคนไปซิ่งกัน ไป เราจะไปซิ่งกันแล้ววุ่นมาเลย ไปซิ่งไปซิ่ง ไปซิ่งกันเลย มาแล้วมาแล้วโอ้ย ไปซิ่งกันเลยครับ อืมไปแล้ว นี่นี่ยกล้อได้วะไอ้ยังไม่ได้นี่วะ ขับสุดแรงครับ โอ้ยรถเยอะรถเยอะ พาซิ่งพาซิ่ง พาซิ่งพาซิ่ง พาซิ่งไอ้สัตว์เอ้ยเย็ดแค่ เออรถจะโอ้ยทะลุรถเลย ไปหกวิหกวิ เร็วสองหนึ่งปืนเออรอดไป รอดไปแล้วครับท่านผู้ชม อืมเลี้ยวรถกลับ เลี้ยวรถ เลี้ยวรถเลี้ยวรถเลี้ยวรถ กลับ นี่ไงไงไง พี่จะจะหกวิอ่ะ อุ้ยอะไรช่องแคบอีเออเอ้ยรอดมันได้ไงวะ โอเค รอดมันได้ยังไง อืมไงไงไง โอเครอดมันได้ไงวะ เออ ช้าเป็นเต่าเลย เร็วถึงเส้นชัยอยู่แล้วอุ้ยสิบสามวิทันไหมเนี่ย ทันอยู่แล้ว ทัน ทันดิทันทันทันเย้ ทันเว้ย ดีไม่โดนนะไอ้เหี้ย เวลสองรับไปเลยสองร้อยบาทครับ นี่ เดี๋ยวนะ ดูรถดิมีอะไรบ้าง นี่สองพันเอง โอ้ยเครถเยอะว่ะ โอ๊ยอ๋อคันนี้ มีอะไรบ้างวะเอ้ยใครวะ เย็ดเค สองล้าน ไม่ซื้อแม่งเลย สามชั่วโมงได้อะไรบ้าง อะไรวะ ดูก่อนจะลองเข้าไปดู YouTube นะ พอเข้าไปดูใน YouTube ปั๊บ กระดกมาครับ กระดกมา ได้ตังมาแล้ว สอง สองอะไร สองอะไรวะ ไม่นะ ไปต่อกันเลยครับ นี่เราไปไฟแดงบ้าง จะเล่นจานนี้ ไปดูเราได้ไกลขนาดไหน ปูดไปแล้ว ห้าสิบ ดูด้านล่างก็ได้ครับ แต่เกมนี้มันภาพเหมือนจริงมากเลยครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็น กำลังแซงรถ จืบอ่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นดีใจเย็น อืม นี่ไง แซงหมดแซงหมด เนี่ย นี่ปั๊มเงิน นี่แสนปั๊มเงินปั๊มเงิน นี่ไง นี่ เออเหี้ยเหี้ยแล้วใส่ โอ้สามพันแล้ว รถเลี้ยวระวังด้วยนะมีมอเตอร์ไซค์ขับตามหลังอยู่ เอ้ย ว้า ตายคาที่เลย ที่ได้ห้าร้อยบาทเอาใหม่ครับเดี๋ยวไปซื้อรถใหม่กัน อืมไปเลย เออ ผมบอกวิธีปั๊มเงินไหมง่ายๆเลยนะครับ แค่ขับรถมา สุดแรงที่มี แล้วก็ตัดหน้าไอ้เหี้ยต้องตัดอย่างนี้ หาช่องปื๊ด นี่ได้แล้ว ปื๊ดได้แล้ว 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 อืมได้แล้ว ได้แล้ว ว้า เหี้ยไม่น่าพลาดเลย มีพันเจ็ดเองอะ พันเจ็ดเอง เคนี่มันอะไรวะเนี่ยฮอนด้าบอนะ เราไปเป็นด่านสะพานบ้างครับอ่ะเชี่ยล็อกเหรอ มันล็อกนี่ว่า หาสะพานครับ ไม่ใช่ด่านเดิม ไปเราจะไปซิ่งกันแล้วนะ ถ้ากระจกเห็นได้ดีเลยนะ อื เดี๋ยวแบบโคตรช้า เอ้ยกูไม่น่าเลี้ยวเลยรถทับเปล่าวะ ไม่ทับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ เอาใหม่ได้ ไม่เป็นไรครับ ไปต่อต่อไปเราจะขับเลนนี้นะครับเลนที่อันตรายที่สุด คือเลนนี้นั่นเอง บิดสุดแรงนะไอ้เหี้ย เลนที่อันตรายนะครับเราจะขับตรงนี้ เออ เนี่ย รถรถเอื้อรถรถ กูไม่น่าเล่นเลย อีกห้าสิบบาท ดูบวกเงินดิ อ๋อ ไปตรงนี้บ้างเอ้ยตรงกลางดีกว่า เออเนี่ยตรงกลางขับตามเส้นไป อันนี้คือการท้าทาย ไงไง ต่อยิงนิ่ง นัว เอ้ยเยอะเกือบ อือแค่อะไรจะอุปนั้น อืมอืม โอ้โอ้โหแซงแซง อืมอืมไงไง อุ๊ยอิดแค่อุ้ยอุ้ยอิดแค่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้ว บอกแล้วว่าเราต้องซิ่งเราจะไม่หยุด ไง เราต้องซิ่งเราต้องซิ่ง อุ้ยเก้าพันแล้วว่ะ ต่อไปคูณสองครับ ไป แต่เราต้องได้เงินเยอะแน่นอน อะปาบ ปาบปาบ หืมเฮ้ยกูไม่ได้ไม่น่าขับมาตรงนี้เลย โอ้ยัดเคทำลายสถิติ สาม เอ้ยได้รถใหม่ เฮ้ยใช่ป่าวะ ดูดิได้รถใหม่เหรอ นี่ไง โอเค สองพัน ไอ้เหี้ยนี่สามพันห้าเก็บด้วย โอเคครับก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บ